สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้ครอบครัวลูกหลงครับผม มื้อนี้ก้อยกุ้งครับก้อยกุ้งใส่บักกอกครับผม กับผักสลัดครับผักแกงกันนี่ครับพี่น้อง กับบักเขือครับมากินครับก้อยกุ้งนะครับเนาะมื้อนี้วันหยุดครับผมมาบ้านครับผม อยู่ไฮอยู่หน้าครับผมมันไกลข้างหลังครับไกลข้างหลังครับนี่ครับ ครับเขานอนครับมื้อนี้มาครับพี่น้องกินก้อยกุ้งครับ ตาเราไปใส่ไห้นะครับเมื่อคืนนี่ ว่ากินก้อยกุ้งตาเลยไปใส่ไห้ โอ้ยพี่น้องมันนะเผ็ดๆเลยครับมันนี่มาครับ ทำยังไงเขาครับยี่หน้าครับวันนี้ครับ ก้อยกุ้งกุ้งเต้นครับผมมันบ่เต้นแล้วมันตายพี่น้อง อืม ครับ อร่อยพี่น้อง ผักกับนี่ครับใกล้กับ ล้วงร้องครับพี่น้อง เดินไปได้มาก มาพี่น้องครับ ก้อยกุ้งครับผม สุดยอดครับพี่น้อง เอาบุกเกี๊ยวครับบุกแกงครับ อยู่บ้านนะครับมันนี่ไม่อยู่โรงเรียนครับผม มันหยุดได้มาบ้านครับ นี่เคยกับมี่ครับแมงวันเนี่ย ก็ย้อนฮ้อนครับ ไปกุ้งย่ำเช้าครับ ยอดนะครับ ไปครับข้างหลัง ตัดแก้วครับพี่น้อง จะพยายามครับพี่น้องครับ ปล่อยกุ้งครับ ไก่ ไป ทำไงพี่น้อง ครับผม ปล่อยกุ้งครับ จ้าพี่น้อง กระบอกกวาครับผมผมต้มเผ็ดๆครับ กินกันครับ นี่ท่านจัดคำตาสวดพี่น้องครับ จัดคำตาสวดนะครับเนาะ เป็นไงครับคำตาสวดคือเก่าพี่น้อง คำตาสวดครับ ตาสวด มาพี่น้องครับคำตาสวดครับ คุณว่าพี่น้อง สุดยอดพี่น้อง คำตาสวดไปแล้วครับเมื่อกี้ สุดยอดดีพี่น้อง ก้อยกุ้งครับ อาหารอีสานนะครับ ไก่กับยาครับพี่น้อง ไก่กับแล่นไปแล่นมา ไก่กินของแล้วพี่น้อง ไก่หน่อยนะครับ ไปครับ ทำแม่ไปเลี้ยงไว้ ทั้งหมาทั้งไก่ครับแล่นไล่กัน น้ำเศร้า บ่อยครับ พี่น้องผ่านไปผ่านมากับแว่เลยนะครับเนาะ อยู่บ้านครัวลูกหลงครับ ไก่กับนี่ครับอยากกินต้ม ผักกาดต้มนะครับ อืมนู่นน่ะ ไป อยากไก่อยากหนึ่งอยากต้มครับอยากลาบครับนี่เหมือนครับพี่น้อง เชิญ มาเลยครับ อยู่ บ้านครัวลูกหลงครับผม ทั้งเผ็ดทั้งสมทั้งแซ่บพี่น้อง ไปก้อยกุ้งครับตาเราไปใส่ให้ครับเมื่อคืนเนี่ย ว่า ก้อยกุ้งเนื้อตาแล้วล่ะ เขาได้ไปใส่ให้ครับเมื่อคืนเนี่ย บ่ได้เฮ็ดให้พี่น้องนะครับเนาะ ก้อยกุ้งเฮา ใส่บักกอก สมๆเป๊ะๆพี่น้องสุดยอดเลยครับ มันบ่เต้นนะครับมันตายไปแล้ว อืม ครับ ฝากพี่น้องครับ สุดยอดพี่น้อง ทำยังไงครับ สิลาพี่น้องไปแล้วนะครับเนาะ ตัดคำตาตรวจอีกคำครับ ก่อนลาพี่ลาน้อง ฝากจ้องเนื้อครับผม ช่องครัวลูกหลงครับผมติดตามได้ ทางครัวลูกหลงฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามให้เด้อครับผม ไม่เคยลาพี่น้องไปก่อนโดย คำตาสวดครับพี่น้องครับ อีกคำนะครับคำตาสวด เป็นไงครับคำตาสวด